รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ 22 ธันวาคม 2566 ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ รายงานตัวยามสายเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวมากมายในแวดวงเกษตรค่ะ วันนี้ช่วงแรก พาไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวเปิดเผยว่า กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งมั่นผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ดีให้แก่เกษตรกรชาวนา ผ่านโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี 2566 ซึ่งกรมการข้าวได้ดำเนินการขายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้แก่ชาวนาที่เข้าร่วมโครงการ ในราคาเมล็ดข้าวคุณภาพดีที่กรมการข้าวขายให้กับชาวนาที่เข้าร่วมโครงการนั้น มีราคาถูกและได้คุณภาพ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าวนั้น มุ่งเน้นให้เกษตรกรได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ซึ่งให้ผลผลิตเฉลี่ยสูง ต้านทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืช และได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดี ตรงตามความต้องการของตลาด
ตอนแรกนะคะที่เมล็ดพันธุ์เราก็ว่าเราดีแล้วนะเราก็ว่าเราคัดพันธุ์ใช่ไหมเพราะเราเป็นศูนย์เมล็ดพันธุ์ที่ว่าของศูนย์ข้าวชุมชน แต่พอเรามาดูแล้วข้อแตกต่างเยอะมากค่ะ เพราะว่าเขาจะคัดเหมือนชาวบ้านคัดเนาะทั่วไปผลผลิตมันได้ไม่ดีเท่าของศูนย์ เราก็เลยมาปรับเปลี่ยน เพราะว่าที่จริงก็คือ 3 ปีเราต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่งพอเรามาใช้แล้วมันได้ผลดีมากค่ะ เพราะของเรานี่เหมือนขนาดเราคัดขนาดไหนมันก็ยังเป็นแบบเขาเรียกว่าข้าว3ชั้นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวมีขนาดนี้ขนาดกลางขนาดยาวแบบนี้ แต่พอเรามาเอาข้าวของศูนย์แล้วเมล็ดพันธุ์ที่เราปรับเปลี่ยนมันนี่สวยมาก แล้วก็ให้ผลผลิตดี แล้วก็หนึ่งคือต้านทานโรคกว่าข้าวที่เราคัดเองค่ะ เพราะว่าของศูนย์วิจัยนี่คือเขาทำมาแบบถูกต้องตามกระบวนการใช่ไหมคะ แต่แบบพวกบ้านๆแม่นี่ก็คือทำกันไปแบบชาวบ้านนะคะ ก็คือภูมิใจแล้วก็พอใจตรงนี้มากเลยค่ะ
แม่ระวังข้างหน้ามองไม่เห็นทาง แม่ผมแสบตา
โอ้โหลุง มาเผาใบไม้ กิ่งไม้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
ทำไมจะเผาไม่ได้ ก็ใบไม้มันเยอะ เผาแค่นี้จะเป็นอะไรไป
แค่เผาก็อันตรายมากกว่าที่คิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่า เผาตอซัง เผาเศษของวัสดุของการเกษตร ก็จะส่งให้เกิดผลร้ายทั้งทางตรงและทางอ้อม จะทำให้เกิดหมอกควันก๊าซพิษ PM 2.5 ดินเสื่อม น้ำโทรมก๊าซเรือนกระจก หนำซ้ำนะครับ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของลุงด้วย แล้วยังส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ และก็สังคมด้วยครับ
ถ้าจะไม่ให้เผา จะให้ทำยังไง จะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์สิครับคุณลุง แล้วทำได้มากกว่าลุงคิดอีกนะครับ เช่นการไถกลบลงดิน การทำปุ๋ยหมัก การทำอาหารสัตว์ เพาะเห็ด เพาะต้นไม้ครับ
โอ้โห ถ้าเผามีแต่พัง แต่หยุดเผามีแต่ปังนะครับลุงนะ
พวกเราชาวสปก.จะหยุดเผาให้ปลอดภัยทั้งคนทั้งโลก
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวดีๆ ไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้า วิถีเกษตร วันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ